ห้าเรื่องที่ต้องอยู่ให้เป็นในวันที่ต้องมาโสดตอนแก่ น่ากลัวที่สุดกว่าการเป็นโสดหน้าหนาว นั่นก็คือเป็นโสดตอนแก่นี่แหละ รักกันมาดีๆ ใครก็คิดว่าคู่นี้ก็คงต้องลงเอยด้วยการแต่งงานกัน สุดท้ายแล้วกลับถูกทิ้งถูกเทตอนแก่ ไม่รู้จะเซไปหาใคร ว้าวุ่นเลยทีนี้ แต่ไม่เป็นไร คิดแบบนี้มันจะทำให้เราดีขึ้นเอง หนึ่ง เราแค่ได้แฟนเก่ามาเพิ่ม ความรักนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่แปลกที่คุณจะโหยหาใครบางคน หากไม่อยากจบแบบเดิมๆ แต่ก่อนจะเริ่มต้นใหม่ ก็ต้องลบอะไรเก่าๆทิ้งไปก่อน เคลียร์ตัวเองไปก่อน ทั้งเรื่องความรู้สึก นิสัยแย่ๆของตนเอง แล้วเปิดใจรอรับคนใหม่ได้เลย สอง เสียใจให้มันสุดๆ และหยุดที่รักตัวเอง การร้องไห้ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนอ่อนแอ แต่มันคือธรรมชาติของการระบายความรู้สึกแย่ๆ ออกมาให้มันหมด และเสียใจให้พอ เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะรู้ว่าการมานั่งเสียใจให้กับคนที่ไม่ได้รักเรานั้น มันเสียเวลามากจริงๆ เขาไม่รักก็ต้องรักตัวเองสิ สาม ทำอะไรที่ไม่เคยทำ อย่าขังตัวเองอยู่ในที่เดิมๆ ทำอะไรเดิมๆ ยิ่งทำแบบนั้น มันยิ่งทำให้คิดถึง หาเวลาออกไปทำอะไรที่เคยอยากทำ แต่ยังไม่ได้ทำ กอบโกยความสุขให้ตนเอง เพราะชีวิตมีอีกหลายอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขได้ แม้อยู่เพียงตัวคนเดียว สี่ อย่าละเลยที่จะดูแลตนเอง ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและสุขภาพภายใน อายุมากขึ้นก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะ การออกกำลังกายสำคัญ และพักผ่อนให้เพียงพอ สวยสมวัย ใครๆก็ต้องแอบมอง ห้า อยู่คนเดียวให้ชิน มันอาจจะยากหน่อยที่ต้องกลับมาอยู่คนเดียว โดยเฉพาะกับคนที่คบกับแฟนมานานๆ บางคนทั้งชีวิตเคยมีแฟนคนเดียว แต่ในเมื่อเขาตัดคุณได้ คุณก็ต้องทำได้เหมือนกันสิ อยู่คนเดียวได้ไม่ยาก อยู่ให้ชิน แล้วจะรู้ว่ามันก็ดีไปอีกแบบ